สวัสดีค่ะบังสภาพมือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตยีนนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ รถ อาร์ เค นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ
ค่ะ
สามสิบ บาทค่ะลูกค้าจ๋าสามสิบ บาท
จ้า
แล้วมีกระสอบนี้กระสอบเดียว
จ้า
ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อเชิ้ตยีนผู้ชาย
ค่ะ
เดนิมบางตัวแรกค่ะลูกค้าจ๋าแก๊ปมาเลย
จ้า อ้า
อ่ายิงเก่ายิงเก่า
ว จ้า
แก๊ปค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆ ห้าพันห้าร้อย เท่านั้น
ค่ะ
สำหรับกระสอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวค่ะ ลูกค้าจ๋าสี่สิบห้าโล ห้าพันห้าร้อย บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ค่ะ
นะลูกค้าคะสีเข้มสีไม่เข้มมีมีค่ะค่ะมานะลูกค้าคะแต่ว่าหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเกรด
ค่ะ
เอ บี ก็ว่าได้นะลูกค้าคะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดประมาณการ
ค่ะ จ้า
ขออนุญาตประมาณการก่อนค่ะลูกค้าจ๋า
จ้า
ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ เสียหายชำรุดอาจเจอบ้างนะคะลูกค้าคะสีเข้มไม่เข้มอาจมีบ้างนะค่ะ
จ้า ค่ะ ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ใครที่ขายเสื้อผ้ายีนอยู่แล้ว ขายแฟชั่นยีนอยู่แล้ว ขายสไตล์ยีนอยู่แล้ว ลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้ได้เลยนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะคุ้มมากค่ะนางค่ะ
ค่ะ
คุ้มมากค่ะนางค่ะห้าพันห้าร้อย
ค่ะ
บาท
จ้า
ได้ตามรีวิวทุกตัว
ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย โอรีวาย
โอ้
รีวาย
จ้า
แจ๊บมีมา
มาค่ะ
โอนาวีมีมา
มาค่ะ
รีวายต้นหน
สามสิบบาทจ้า
เปิดลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าอย่ารอช้ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
ค่ะ กระสอบเดีย ว
ได้ตามรีวิวทุกตัว
จ้า
ได้ตามรีวิวทุกตัว
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
ใช่แล้วลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีมาลูกค้าจ๋าอยู่ประมาณไซส์ M ไซส์ M ไซส์ L นะคะ ลูกค้าจ๋าหรือจะเรียกว่า plus size ก็ได้ เอ็กซ์ เอ็มแอล
ค่ะ
ก็ได้ลูกค้าจ๋าอันแนะนำค่ะ
ได้ค่ะ
ต้นทุน สามสิบ บาทเท่านั้น ประมาณการ สามสิบ บาทได้เกตค่ะ
ค่ะสามสิบบาทได้รีวา
สามสิบบาทได้ ปา
ย
ด
สามสิบบาทได้แจ๊บค่ะ
จ้า
สามสิบบาทได้โอนนาเวีย
ปาด
ลูกค้าจากกระสอบนี้ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
เน้นย้ำอีกรอบ
จ้า
มีแค่กระสอบนี้
กระสอบเดียว
กระสอบเดียวหมดแล้วหมดเลยนะ
จ้า
หมดแล้วหมดเลยนะคะ
จ้า ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ขายอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้ได้ แนะนำกระสอบนี้ได้
ค่ะ
ห้าพัน ห้าร้อย บาท สี่สิบห้า โลจ้ะ สีเข้มมีมา สีสนิมมีมา สียีนฟอกมีมา สียีนบลูมีมานะคะ แต่เน้นเป็นเนื้อผ้ายีนนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋ารีวาย
ว้า
ปา
ว
ดรีวาย
จ้า
ลูกค้าจ๋ารีวายค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ารีวายตรงกระดุมของเขานะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าดูค่ะอุ้ยได้หมดเลยอ่ะ
ได้ค่ะ
ได้หมดเลยอ่ะ
จ้า
ลูกค้าจ๋าถ้าเป็นรีวายนะ ต้นทุนสามสิบบาทนะ
จ้า
สี่ห้าร้อย
ได้ค่ะ
ห้าหกร้อยเจ็ดแปดร้อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ดูค่ะรูปแบบเขา ดูค่ะรูปทรงของเขา
จ้า
ได้หมดเลยอ่ะรอช้ากระสอบนี้ในราคา
ห้าพันห้าร้อยบาทเท่านั้นจ้า
ป๊า ดเรื่องไซส์บ้านเราเด้อ
เมนแล้ว
เล็กๆมีมาใหญ่ๆมาค่ะลูกค้าจ๋ามีทั้งเล็กและใหญ่
จ้า
ถ้าเป็นเรื่องแบรนด์ก็หลากหลายหลากสไตล์ด้วยนะคะ
จ้า ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะบานาน่าก็มาค่ะลูกค้าจ๋าบานาน่าสามสิบบาท
อันนั้นแรกเลยป่ะนะคะ ค่ะ
รีวายสามสิบบาท โอนาวีสามสิบบาท แก๊ปสามสิบบาท ลูกค้าจ๋าเอาไปซักรีดดีๆทำราคาขายได้เลยสองร้อยห้าสิบ up ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวด
เอาไปรีดดีๆเอาไปซักดีๆทำความสะอาดออกมา
ใช่แล้วนะคะ จ้า จ้า
สามารถเอาไปอัพทำราคาได้
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋า F ก่อน F ก่อน
จ้า
ขายก่อนได้เปรียบ
อีกแล้ว
ยังไงคะ
รีวายกระดุมมุกค่ะป๊า
ป๊า ด
ด
รีวายเยอะมาก
รีวายแล้ว
รีวายอี
กระดุมมุกด้วย
แถมเป็นมุกมาอีก
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
มุกเราแกะขายได้เลย
ได้เลย มุกนี้ไม่สามารถ ไม่ร้องไม่ดังจำนำไม่ได้ค่ะพี่เอ๋วค่ะ
อ่ะ อันนี้ขำๆนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้ขำๆนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋า F ก่อนได้ก่อนมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ห้าพันห้าร้อยบาทเท่านั้นอ้า
รีวา ยรีวา
ว มาอีกแล้ว
ย ป๊าดอัตกรขยับมา
เอารีวายคือหลายแท้
อ่ารีวายค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นรีวายนะลูกค้าค่ะ
จ้ะ ใช่
แล้วกระดุมของเขานะ
ค่ะ
เป็นกระโปรงบ่เนาะ
เป็นอะไรนะคะ
เป็นกระดุมกะลาไหมเนาะอัน้นี้เม็ดกระดุมเล็กๆค่ะลูกค้าจ๋าก็ตีตามมาเป็นรีวายเดี๋ยวให้ดูป้ายอีกรอบนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตไปช้าๆนิดหนึ่งนะลูกค้าค่ะ
โอ จ้ะ อ่ะ ปาด
โอ้ไซส์ M ไซส์บ้านเราด้วยโอ้ยลูกค้าจ๋ารีวายเน้นย้ำเรื่องโทนสีอีกรอบใช่ไหมจ๊ะ
จ้า มีมาค่ะ ลูกค้าจ๋าจะเป็นแบบว่าสีเข้มสีซีดสีสนิมสียีนฟอกสียีนบลูนะคะ มีคละเคล้ามาหมดเลยจ้า
ใช่ค่ะเอาง่ายๆค้าค้ามานะคะลูกค้าจ๋าชอบสีเข้มก็อยู่ในนี้สีสนิมก็อยู่ในนี้เรื่องไซส์ค้าไซส์มาค่ะลูกค้าจ๋ารูปแบบก็เน้นเป็นเชิ้ตยีนเนาะแขนสั้นมีมาโอ้แขนยาวมีมานะคะลูกค้าจ๋ามีทุกโทนแขนแต่ว่าส่วนมากที่เราเจอจะเน้นเป็นงานแขนยาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ จ้า จ้า โอ้ มาค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน สามสิบ บาทต่อตัวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าประมาณการ สามสิบ บาทต่อตัวลูกค้าเอาไปซักรีดดีๆ สามารถทำราคาขายได้นะคะ
ค่ะ
ไลฟ์สดขายก็ได้ เปิดร้านขายก็ได้ ลูกค้าจ๋าเบอร์เบอรี่
ป๊าดอีกรอบ
ได้ครั้งเดียว
อ๋อ บลูเบอร์รี่นะคะ
อ่า อ่าลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อที่เจอไปก็หลากหลายนะ
ใช่ค่ะ
มีทั้งบานาน่า มีทั้งบลูเบอร์รี่ มีทั้งรีวาย มีทั้งโอนาวี มีทั้งแก๊ปหลากหลายมาก
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าที่ไล่มานี้ต้นทุนประมาณการ สามสิบบาทเท่านั้นจ้า
ใช่ ค่ะ เยอะๆจ้าลูกค้าจ๋าเยอะๆนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า F ได้เลย F ก่อนได้ก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะ
แก๊ปค่ะ ใช่ค่ะ แก๊ปอ๋อแก๊ปก็ใช่ย่อย
จ้ะ
รีไวก็เยอะมากนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องแบรนด์นะคะ
จ้ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสนใจ F ได้เลยนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าห้าพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
เท่านั้น อันนี้เป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
ป๊า
อ่า
ด
เอช แอนด์ เอ็ม ยังมาลูกค้าจ๋าเอช
ค่ะ
แอนด์ เอ็ม ยังมานะคะ ป้ากระดุมมุกด้วย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นของกระดุมมุกด้วยค่ะลูกค้าจ๋าเป็น
ค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม แถมยังเป็นกระดุมมุกมาด้วยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ กระดุมมุกมีมากระดุมธรรมดามีมากระดุมอะไรนะคะกะลามีมานะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละเคล้ามาหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คุ้มมาก คุ้มจริงคุ้มจัง
จ้า ค่ะ
เอฟได้เลยลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นเนื้อยีนนะ
จ้า
ขายได้ทุกทุกทุกตลาด ทุกเทศกาลค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งเก่ายิ่งเก่าด้วยนะคะโอนาวีบ้างนะคะ
ค่ะ จ้า ใช่ค่ะ อ่ะอีกแล้วค่ะ
โอนาวีอุ้ยแบรนด์ไหมคะ
มุก
น่าจะเป็นแบรนด์แหละเนาะ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบเรื่องโซนบ้าน่เขาว่าเป็นแบรนด์อะไรบ้างนะคะ
อ่ะ ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ไปยังคะ
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะประมาณสี่ห้าตัว
จ้า
หกเจ็ดตัว
จ้า
แปดเก้าตัว
จ้า
เพราะว่าอันนี้เราประมาณการให้ลูกค้าดู
ซีเค ก็มา
โอ้เยอะมากค่ะ
ปาดแบรนด์ยี่ห้อไหม
เยอะมากค่ะลูกค้าจ๋า
เยอะมากนะคะ
อ่ะประมาณการนะคะ
จ้ะ
ส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ ลูกค้าจ๋าความสวยของเรายังไม่หมด อันนี้เราประมาณการนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อเชิ้ตยีนเดนิมบายผู้ชายนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ สามสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทาง เป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ